รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากเลยในเดือนนี้นะเพราะว่ามีวันสำคัญก็คือวันตรุษจีนเรียกว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีวันวาเลนไทน์อีกนะครับแล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความพิเศษขึ้นไปอีกนะเพราะว่ากุมภาปี 2567 นี้เนี่ยเดือนกุมภาจะมี 29 วันนะ29 วันในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่เรียกว่ามีอาทิกสุรทินวิธีการดูง่ายๆ ปีไหนนะหารลงตัวเอาคศนะเอาคศมาหารนะคริสตศักราชนะสมมติปีนี้2024 ใช่ไหมหารด้วย 4 ถ้าหารลงตัวแปลว่าปีนั้นเดือนกุมภาจะมี 29 วัน ถ้าหารไม่ลงตัวก็มี 28 วันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติตั้งแต่โอ้สมัยซีซ่าสมัยที่เขาสร้างปฏิทินกันนะในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับในกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีดาวย้ายขยับปรับเปลี่ยน 4 ครั้งเหตุการณ์แรกนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาพิจิกนะเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนและตุลนะจะมีการย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยมหาอุดเนี่ยหมายถึงมากหมายถึง OR หมายถึงความดีอย่างเงี้ยนะครับโดดเด่นมากเลยเป็นมหาอุดเลยนะเหตุการณ์ที่2ก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นตัวแทนของความมงคลเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของการใช้ชีวิต ย้ายราศีในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะแล้วได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ยถ้าดาวมีตำแหน่งคุณภาพแบบนี้นะถือว่าดีมากเลยแล้วดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวเมษนะและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของลัคนากันอีกนะโดดเด่นมากเลยนะเป็นดาวประจำตัวพฤษภเป็นดาวประจำตัวของตุลเห็นไหมอันนี้โดดเด่นมากนะครับถ้าดาวประจำตัวหรือดาวการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งดีๆนะเตรียมสบายใจได้นะ วันที่ 13 วันเดียวกันนะดาวอาทิตย์ย้ายราศีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันที่ 14 ต่อเนื่องเลยนะดาวพระพุธเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นเทวีโชคนะและช่วงปลายเดือนดาวพระเกตย้ายราศีในวันที่ 29 คือวันสุดท้ายของเดือนเลยนะฉะนั้นก็จะส่งผลดีต่อทุกลัคนาเลยนะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ ลัคนากรกฎกุมภาพันธ์ 2567 นะครับชาวลัคนากรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลังนะครับเปรียบเสมือนแบบว่าไปผ่านสมรภูมิอะไรมาอย่างหนักๆเงี้ยนะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่กังวลใจหรือต้องบริหารจัดการอะไรต่างๆนะเหนื่อยมาพอสมควรนะ แต่ตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับจนเข้าสู่กลางเดือนเนี่ยนะดาวประจำตัวก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสนับสนุนนะทั้งการงานทั้งการเงินและมิตรสหายด้วยนะเรียกว่าทำให้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะกลายเป็นเดือนแห่งโอกาสการเปลี่ยนแปลง เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจสู่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะแต่ต้องรอช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย กำลังของดวงชะตาเนี่ยยังอ่อนกำลังอยู่นะเรียกว่าเพิ่งผ่านสมรภูมิเหนื่อยอะไรมานะฉะนั้นกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยมันจะตัดสินใจได้ดีนะฉะนั้นถ้าใครจะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรคิดอ่านการใดรอหลังกลางเดือนไปนะจะดีขึ้นนะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown ตั้งแต่วันที่5กุมภาเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานและก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจะส่งผลให้เกิดกัลยาณมิตรเกื้อกูลเพราะย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะมันจะส่งผลให้มีช่องทางใหม่คู่ค้ารายใหม่นะลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยนะครับหรือ connection ใหม่ๆส่งผลดีต่อการงาน ส่งผลดีขับเคลื่อนนะให้เป็นไปตามปรารถนาฉะนั้นใครที่จะออกแบบชีวิตตามดวงดาวก็ต้องหาเลยหาแสวงหาตั้งแต่บัดนี้นะชมคลิปปุ๊บไปหาเลยพอดาวอังคารย้ายวันที่5ปุ๊บส่องแสงสว่างขึ้นมาในเรือนคู่ค้ารายใหม่ช่องทางใหม่นะมันจะส่งผลดีแล้วพอกลางเดือนเป็นต้นไปนะกลางเดือนเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่13เนี่ยนะ ดาวพระศุกร์ เสิร์ชอีกได้ตำแหน่งเทวีโชคมาร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นมหาอุดอยู่นะมันจะส่งผลดีมากเลยนะมีคนมาช่วยนะตอนนี้เราหา connection หาเราจะแก้ปัญหายังไงเราจะหา connection ใหม่ๆยังไงนะพอวันที่13เป็นต้นไปปุ๊บมีตัวช่วยนะเข้ามาช่วยเลยนะโดดเด่นมากมีโอกาสแล้วมาแบบฟลุกๆด้วยมาแบบฟลุกๆเลยนะมาแบบความเมตตาอยากช่วยเหลืออยากเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับจะโดดเด่นเลยและใน วันเดียวกันวันที่13เนี่ยดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ ย้ายราศีด้วยเข้าสู่เรือนมรณะนะย้ายราศีเข้าสู่มรณะมรณะก็หมายถึงจบเปลี่ยนจากตายนะเป็นเจ้าเรือนการเงินคือกระดุมพระเป็นมรณะมีโอกาสต้องใช้จ่ายฉะนั้นการตัดสินใจตรงนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันอาจจะต้องนะยอมเสียบ้างนะไม่ใช่ว่าเราจะได้อย่างเดียวนะเพราะพอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าปุ๊บไปเจอดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟอยู่ในเรือนมรณะมันอาจจะทำให้ร้อนใจหรืออึดอัดใจหรือบางทีเกินไม่เข้าคายไม่ออกแต่จำเป็นต้องทำก็ทำไปเถอะนะมันจะได้ความสบายใจขึ้นมานะแล้ววันที่14ตัดมาเลยดาวพระพุธ เสิร์ชอีกเดินหน้าเต็มกำลังเข้าสู่เรือนมรณะเช่นกันนะเป็นเจ้าเรือนวินาศเป็นสหัชชะเป็นมรณะนั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงนะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเพื่อนอย่างนี้นะ มันจะเปลี่ยนแปลงเกิดการจัดสรรปันส่วนเกิดการแบ่งผลประโยชน์อย่างนี้นะใครจะเปลี่ยนหุ้นส่วนก็เปลี่ยนเลยนะหรือใครที่จะ เดินทางหรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ให้ทำในต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนนะการเจรจาก็จะเจรจาแบบจบเพื่อเริ่มใหม่จบเพื่อเริ่มใหม่อย่างนี้นะอันนี้จะดีมากนะถึงจะนำพาสู่ความเจริญสำเร็จสมปรารถนานะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎถ้าได้มาฟังคลิปก็ลองไปจูนตัวเองดูและปรับเปลี่ยนตามดวงดาวนะครับ เลขสำหรับเสี่ยงโชคนะครับ 3 6 8 9 5 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้ มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ